มาวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ดู EV5 นะครับ Jaecoo EV5 ว่า เป็นยังไงเพิ่งเปิดตัวแล้วราคาที่โอ้โหโอเคมากเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่า Jaecoo ขับแล้วเป็นยังไงเราไปทดลองขับกันวันนี้แหละเราไปดูรถ ที่ศูนย์ Jaecoo นะครับอยู่ตรงจีนยักษ์เลง ตอนนี้ เราก็ไปอยู่ที่หน้า Jaecoo นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ศูนย์ Omoda มีรถโชว์ รถอะไรเดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวเรามาครบก่อนแล้วค่อยเข้าไป Omoda Jaecoo อันนี้เรามาดู รถไฟฟ้า EV คันนี้ 6 ใช่ปะ Jaecoo 6 EV มี2สีนะ สีเทา กับสีดำ ดำก็สวยดีนะ ต่างกันตรงกระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าที่เป็น ลายซีๆนะ อันนั้นเป็น แบบสีตัวถัง สีเทา อ๋อนี่ชุดแต่งนี่เป็นชุดแต่งนะ ใหญ่กว่า มันจะครอบมาถึงนี่เลย แต่คันนี้ ไม่ได้แต่งมีไม่ได้ครอบมา นี่ก็สวยนี่ที่สวยนะ นี่เอาไว้ลุยมั้ง ชุดกระจังหน้าที่แถมให้16ชิ้นมาที่เขาบอกที่เขาเคลมมา12 16ชิ้น ก็สวยดีมีแหลกข้างบนให้ อ่ะไปคุณชายขึ้นไปดู ภายในก็ อันนี้เป็นซอฟต์ นิ่มๆนะ มีลำโพง Infinity
นี่นะครับเปิด
อ๋อมีกระจก คันนี้มีกระจก คันนั้นมีกระจกเหมือนกันแต่เปิดไม่ได้อันนี้คันนี้เปิดได้ ซันรูฟแบบเปิดได้
ก็จริงก็เปิดได้สรุปเปิดไม่ได้เหรอ
คันที่มาดูอ่ะเปิดไม่ได้เป็นหลังคาพาโนรามาใช่
อันนี้สวยดิ แต่แพงกว่าใช่ปะแพงกว่า
แพงกว่าแสนหนึ่งแสนเดียว
ลองถามเขาดิ
ตัวถูกอ่ะ
เท่ดิทรงเท่ดิ
ข้างล่างมีไฟ LED
ก็ให้หมีซื้อดิ ทำไมนะ ทำไมติ๊งทำอย่างนั้นล่ะ
ตรงข้างหน้าเป็นคอนโซลแบบ เท่ๆนะ จับได้ด้วยมีที่ชาร์จ พวงมาลัย ไม่ใหญ่นะ12 นิ้วนะ พวงมาลัยเบาด้วยเป็นไฟฟ้า แอร์เปิดอยู่นะเนี่ย
พูดจริง
เบาะหลังก็ เป็นแบบแบ่งกลางมานั่ง3ได้ กว้างไหมหลังคาแก้วก็เท่ดีนะ มีเก็บของข้างนอกด้วย ผมมีไฟหมดเลยอะหน้าหลัง เจ๋งแจ๋วเลย เบาะหนังเป็น นัปป้านะ นิ่มนะ เท่ดี นัปป้าเป็นซันรูฟ2ชั้นเปิดได้ สามารถขึ้นไปได้แต่ติดแหลกงงไหมใส่แหลกทำไม แล้วเราจะขึ้นไปดูยังไงไม่ใช่เอาออกก็ได้ เอาแหลกออกก็ขึ้นได้เหมือนเดิม ข้างหลังก็ใส่ของใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 3-4 ใบเลยนะ ไม่แคบนะ สวย ตีน ประตูโอ้ ทำดีอะทัชชิ่ง สีขาวตัดสีครีม ตัดสีดำนะ น็อตเป็นเบอร์6เหลี่ยมตาตะเลดก็ดูหรูหราดีนะ ลำโพง Infinity ด้วย เป็นออโต้4 บานเลยเฮ้ยเจ๋ง สวยสวย ถ้าใครชอบรถทรงนี้แล้วก็ไม่อยากได้สูง ตัวนี้ ไม่สูงใช่ปะ ยืนข้างๆ สูงกว่าปกติหน่อยหนึ่งถ้าเป็นแท้ง300เนี่ย ไม่ได้เลยสูงกว่านี้เยอะ ทรงดูแบบโอเคใช้ในเมือง ไว้ลุย ไว้ได้ลุยกว่ารถเก๋ง ก็สวยดี ลองดูได้ครับสูตรยาก็มี กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า มีกระจก360มั้ง รอบคันแต่ตัวใหม่จะเป็น5เท่าไหร่420หรือ560เนี่ย มันจะกว้างกว่านี้ มีชุดมีแต่งมาแล้วมีบันได
อันนี้ ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอันนี้แขวนของ
รถซี่เท่านั้น
ไปแกะมันก่อนทำไมน้อง
ใครจะไปรู้ว่ามันคืออะไร
เปิดหลังมือเปิดหลัง ล็อกไว้
มาปู่ไปไหนแล้ว ปู่บอกเขาจะลงตรงนี้มาดูแล้ว ไม่ทรงเนี้ยมันเท่
ใหญ่ดี
ทรงมันใหม่ไง
ก็โอเคนะเวลาไปกัน5คนได้อยู่
อันนี้มันเป็นเราแต่งมาแล้วสำหรับสายแคมป์ถ้าไม่ใช่สายแคมป์
ประตูใหญ่มาก โอ้เป็น soft close ด้วย ประตูดูดหลัง ตัวนี้เดิมๆก็สวยดี สีเทา Jaecoo 6 EV ล้อแม็กก็ใหญ่ 18 นิ้ว เฮ้ย คันนี้
ใช่อาขยับคอมัน
เป็นสีเขียว สีเขียวตัดครีม สวยดีอ่ะ นี่ลายไม้ ลำโพง Infinity ตัวนี้ สวยกว่าตัวสีดำนะ อันนี้มันออกทอง ก็โอเคปะมันก็ไม่ได้สูงนะ
ก็ไม่ได้สูงแต่ว่าเขาชอบคันนั้น
เท่ดีอ่ะ
เขาจะเอาโน้นแต่ตีนชอบอันนี้ อันนั้นนี่มันดูอะไรนะเขาเรียกวินเทจอ่ะ มันจะดูเป็นวินเทจวินเทจหน่อย
ก็ดูเท่ดี เห็นตัวจริงมันเท่กว่าในคลิปอีกเยอะเลย
อืม
ตัวนั้นเป็น touch screen ไง
มันก็ไม่ใหญ่เท่าแท้งอ๋อ
ไอ้ตัวนี้ยังเป็น manual เป็นหัวบอล
ฉันว่ามันก็ดีอ่ะมันก็มีที่วางของฉันยังไม่ได้ไปลองคันนั้นเลย ข้างหน้าตรงคนขับอ่ะ
เบาะนั่งสบายปะ
ก็ดีอยู่นะ
touching สีส้มนะอันนี้
ก็นั่งดี
เขียวสีส้ม เอ้ยโอเคอะ
แต่ว่าไม่ เนี่ย
ไฟฟ้าสองข้างเลยป่ะไม่รู้ ใช่ปะ
ใช่ไฟฟ้าสองข้างคู่หน้า
โอ้ไฟฟ้าคู่ด้วย เบาะดีเบาะดีสีสวย
อันนี้จะขึ้นไปไหน อันนี้เอาไว้แขวนแกงได้
อะไรอะ
ข้างหน้าเนี่ย
สีเขียว ไม่ถึงอะไร
นี่
อ๋อไว้จับ
เอาไว้ยก
นี่ท่อลม
ใต้ปูนปูให้เรามาดูข้างล่างมาเหรอ
สวยสวยอันนี้พาโนรามาแบบมีไอ้นั่นด้วยไฟฟ้าม่านไฟฟ้า เจ๋งอ่ะ มาลองดูก็ได้ครับอันนี้พาไปดูคร่าวๆ
เขาบอกอันนี้ให้เขาซื้อ เขาบอกกระปุกในกระปุกเขาน่าจะไม่ถึงพัน
แจ๋วแจ๋ว
ที่บาทไม่มีตังค์
สวยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคันหนึ่งอันนี้ Jaecoo 6 EV